สวัสดีค่ะ
พวกเรามาสามสองครับ จะมาแสดงเรื่อง
เห็นแก่ลูก
ครับผมนายสิริเสถียรสมานกิจครับเลขที่ สิบเอ็ดมสามสองครับ แสดงเป็นเจ้าพระยาภักดีครับ
ผมเด็กชายสุวิทย์พันงามมสามสองที่สิบสี่จะมาแสดงเป็นนายล้ำครับ
ผมนายชัยพัฒน์เดชคมมสามสองเลขที่สามแสดงเป็นอ้ายครับครับ
ค่ะ นางสาวสัศิริฐานเวชเลขที่ สามสิบเอ็ด แสดงเป็นแม่ละออค่ะ
เด็กหญิงอวิชยาบัวแก้วเลขที่ ยี่สิบสี่ เป็นผู้กำกับค่ะ เด็กหญิงสัสินาประชุมเชื้อเลขที่ สามสิบสามมสามทับสองเป็นตากล้องค่ะ
เด็กหญิงอนิสาพงเสนามสามทับสองเลขที่ สิบแปด เป็นพ็อปค่ะ
ครับ นายดัตทลิบารอสเลขที่ห้าครับ เป็นผู้ช่วยตากล้องครับ
ครับผมเด็กชายสศิษย์พัฒน์เลขที่สิบสามมสามทับสองแสดงเป็นผู้ตัดต่อครับ
ครับเด็กชายธนากรสมิชันมสามทับสองเลขที่สิบห้า
ตัดต่อครับ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสิทธินีเมฆาพิมานชัยทำหน้าที่ฝ่ายอุปกรณ์ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงวนิสราลุงเมตตาเลขที่สามสิบทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์
โอ๊ยชน อันนี้ต้องยิ้มพูดปะ
ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ แกไม่ต้องนั่งคอยกับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสีย อืม แกจะคอยอะไรอีกล่ะ ถ้าจะต้องคอยเพราะฉันแล้วก็ ฉันขอบอกเลยว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแกเห็นท่าทางฉันมันไม่ได้ตะการหรอมั้ง แต่ความจริงอ่ะ ฉันเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีชาติตระกูลไม่ต่ำกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
ฮึม แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันก็โทรมเต็มทีอยู่แล้ว เครื่องแต่งกายฉันก็ปอนเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เชื่อว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดี ก่อนได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไป เดินเลื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
ก้าวผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่ที่นี่
เออ ดีแล้ววะ เอ็งออกไปคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ๆเผื่อข้าจะเรียก แล้วถ้าคุณละออมาก็บอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
ใต้เท้ากรุณาผมไหว้ใต้เท้าอาจจะจำผมไม่ได้
ดูแน่ใจดูเหมือนจะจำได้ครับใครครับขา
ก็อย่างนั้นสิ ท่านมีบุญมากขึ้น ท่านคงจำคนอย่างฉันไม่ได้หรอก
Thousand years later.
อืมผิดผิดดูแล้วนายลำใช่ไหม
ขอรับนายล้ำทิพเดชะ
ไม่เจอแกเลยตั้งแต่
จริงครับ หลายปีแล้วสิบห้าปีได้แล้วครับ
อย่างนั้นเชียวหรือ
ตัดเลยครับเลยครับเลยครับเลย
อืมสบายดีอยู่ดอกหรือ เป็นยังไงบ้าง
ขอรับก็ไม่ได้มีอาการเจ็บไข้จนถึงล้มตายหรอกขอรับ
แกดูแปลกไปมากนะ ดูแก่ไป
เข้าน้อยก็รู้ตัวดีแล้วครับ สิครับสมัยที่เกิดความขึ้น ผมกับท่านยังหนุ่มอยู่เลย ผมหลวงทิพย์เดชะ ท่านหลวง ลำทอง
ถูกแล้วถูกแล้ว
และผมก็จะต้องไป ไปรับโทษสิบปีครับ
เออ แกสูบบุหรี่ไหมล่ะ
อ่ะขอบพระคุณครับ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมขึ้นไปพิษณุโลกครับ พอผมพ้นโทษแล้ว ผมก็ไปเปิดบางกอกเพื่อจะได้ดูลูกน้องครับ
ถูกแล้วถูกแล้วทำมาหากินยังไงล่ะที่พิษณุโลก
เออ ตอนแรกผมเป็นเสมียนครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่อะครับ
เออ ในชั้นต้นๆเห็นจะลำบากจริงแล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็ทำหุ้นการค้าขายกับพวกเจ๊กสามคนครับ
แล้วยังไงล่ะ
ก็ดีหรอกครับ พอไถไปได้ไม่สู้ดีนัก แต่ก็มีผีโลกเข้ามาดลใจผมอีกแล้วล่ะครับ
เอ๊ะ อะไรเล่นยังเก่าอีกเหรือ
เปล่าครับ ไอ้อย่างเก่าผมยังเข็ด แต่ถึงจะเข็ด ผมก็ทำอย่างเก่าไม่ได้อีกแล้ว เพราะผมไม่ใช่เป็นข้าราชการอีกแล้ว โอกาสมันก็เลยต่ำไปเองแหละครับ ถูกไหมครับ
ถูกแล้วเป็นข้อดีของการที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงผมจะมีโอกาส ผมก็แก่จนหัวงอกแล้ว ความคิดผมก็เลยไม่เหมือนเมื่อก่อนสักหน่อย การที่ทำอย่างเมื่อก่อนน่ะ มันไม่ได้ผลดี น้ำหนักเท่าที่เสียเลย เพราะฉะนั้นผมจึงคิดหาหนทางที่จะทำการให้ได้ผลมากๆ และไม่ลำบากครับ
เออ แล้วทำยังไงล่ะ ฉันหวังใจว่าการที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ต้องกล่าว เพราะถ้าผิดกฎหมายแกคงไม่มาเล่าให้ฉันฟังหรอก
อืม คุณท่านน่ะก็ยังพูดเก่งกว่าสมัยก่อนเลย งานที่ผมทำน่ะเป็นงานค้าขาย
ค่าอะไรอ่ะ
ฝิ่นครับ ผมรอดมาได้นะเพราะหมอความของผมดีแกแก้แค่ว่าผมไม่รู้เห็นด้วย พวกจีนนะมากู้เงินผมไปเพื่อที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ความจริงแล้วพวกเขาเอาไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมก็ไม่รู้เห็นด้วย ที่จริงผมระวังมากคอยเลี่ยงไม่ออกหน้าออกตา เพราะไม่งั้นจะถูกกล่าวหา
เออ ก็จีนกิมจิมเงี้ยไงเล่า
ติดตารางที่พิษณุโลก
อ๋อ
แหม วันนี้อากาศร้อนจริง ทำให้น้ำพิลึก
ไอ้คำไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาเปล่าๆเหรอครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
เออ มีน้ำเหลืองๆป่ะครับ มันจะได้ค่อยชื่นใจขึ้นมานิดนึง
ไม่มี ถึงจะมีฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อนๆอย่างนี้
เอาไปสักสิบชั่งก่อนไหม
มีรับพาทาน
ยี่สิบชั่ง
มีรับพาทาน
ห้าสิบชั่ง
มีรับพาทาน
หนึ่งร้อยชั่ง
Pom mi uak hai chao kun chip hai rock mudrai pom jar pio uit ne ra.
เงินฉันไม่เสียดายหรอก เสียดายชื่อเสียงของแม่ละออมากกว่า
Kun cry ruck pom roa.
ฉันซื้อความสุขให้แม่ละออเท่านั้น
Pom mi tun gan yun kun.
ไปให้พ้นบ้านฉัน
Pom mi pi chao kun kai rini pandak pi di.
จริง ฉันแก่แล้วนะ แต่พลังสแตน สตาร์แอลพลตินัมของฉันเร็วกว่าซาวอารูโดของแกอีเล่าทำให้แกเสียพลังสแตนไปหมดแล้ว
Pom mio ui tun song rung kun put some sak shon pom brarai.
จะเอาเงินหรือเอาแส้ม้า
Pom mio ui tun song rung.
ถ้าไม่เอาทั้งสองอย่าง ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
Pom mi pi.
ไปคุยกับรากมะม่วง
Yamero.
ใต้เท้าขอรับ ใต้เท้าขอรับแม่ละออขึ้นกระไดมาแล้ว
แหมคุณพ่อ อะไรวันนี้กลับมาบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว คุณพ่อคะช่วยพูดจาชวนคุณอาให้รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อคุณอาคงอยากจะคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า